ว่าด้วยอานิสงส์ในทิฏฐิ คำว่าอานิสงส์ใดในตน ในคำว่าเห็นอานิสงส์ใดในตน ในรูปที่เห็นในเสียงที่ได้ยิน ในศีลวัตรหรือในอารมณ์ที่รับรู้ ได้แก่อานิสงส์ใดในตน ทิฏฐิตรัสเรียกว่าตน เจ้าลัทธินั้นเห็นอานิสงส์สองอย่าง แห่งทิฏฐิของตน คือหนึ่งอานิสงส์ที่มีในชาตินี้ สองอานิสงส์ที่มีในชาติหน้า อานิสงส์แห่งทิฏฐิที่มีในชาตินี้เป็นอย่างไร คือศาสดามีทิฏฐิอย่างใดสาวกก็มีทิฏฐิอย่างนั้นคือสาวกย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาทำความยำเกรงศาสดาผู้มีทิฏฐิอย่างนั้น และได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ คิลนะปัจจัยเภสัชบริขาร ซึ่งมีศาสดานั้นเป็นต้นเหตุ นี้ชื่อว่าอานิสงส์แห่งทิฏฐิที่มีในชาตินี้ อานิสงส์แห่งทิฏฐิที่มีในชาติหน้าเป็นอย่างไร คือบุคคลย่อมหวังผลต่อไปว่า ทิฏฐินี้ ควรเพื่อความเป็นนาคเป็นครุฑเป็นยักษ์เป็นอสูร เป็นคนธรรพ์ เป็นท้าวมหาราชเป็นพระอินทร์เป็นพระพรหมหรือเป็นเทวดา ทิฏฐินี้ควรเพื่อความหมดจด ความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดไปพ้นไป ความหลุดพ้นไป สัตว์ทั้งหลายย่อมหมดจดสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นไป พ้นไป หลุดพ้นไปด้วยทิฏฐินี้ เราจักหมดจดสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นไป หลุดพ้นไปด้วยทิฏฐินี้ นี้ชื่อว่าอานิสงส์แห่งทิฏฐิที่มีในชาติหน้า เจ้าลัทธิเห็นอานิสงส์สองอย่างแห่งทิฏฐิของตน คือเห็นอานิสงส์สองอย่างเพราะความหมดจดแห่งรูปที่เห็น อานิสงส์สองอย่างเพราะความหมดจดแห่งเสียงที่ได้ยิน เห็นอานิสงส์สองอย่างเพราะความหมดจดแห่งศีล เห็นอานิสงส์สองอย่างเพราะความหมดจดแห่งวัด เห็นอานิสงส์สองอย่างเพราะความหมดจดแห่งอารมณ์ที่รับรู้คือหนึ่งอานิสงส์ที่มีในชาตินี้ สองอานิสงส์ที่มีในชาติหน้า อานิสงส์เพราะความหมดจดแห่งอารมณ์ที่รับรู้ในชาตินี้เป็นอย่างไร คือศาสดามีทิฏฐิอย่างใด สาวกก็มีทิฏฐิอย่างนั้น นี้ชื่อว่าอานิสงส์เพราะความหมดจดแห่งอารมณ์ที่รับรู้ในชาตินี้ อานิสงส์เพราะความหมดจดแห่งอารมณ์ที่รับรู้ในชาติหน้าเป็นอย่างไร คือทิฏฐินี้ควรเพื่อความเป็นนาค นี้ชื่อว่าอานิสงส์เพราะความหมดจดแห่งอารมณ์ที่รับรู้ในชาติหน้า เจ้าลัทธิเห็นคือ แลเห็นตรวจดูเพ่งพินิจ พิจารณาดูอานิสงส์เพราะความหมดจดด้วยอารมณ์ที่รู้แล้วสองอย่างเหล่านี้ รวมความว่า มองเห็นอานิสงส์ใดในตน ในรูปที่เห็นในเสียงที่ได้ยินในศีลวัตรหรือในอารมณ์ที่รับรู้ คำว่านั้นในคำว่าเจ้าลัทธินั้นยึดมั่นทิฏฐิของตนนั้นได้แก่ทิฏฐินั้น คำว่าลัทธิของตนนั้นได้แก่ในทิฏฐิของตนคือในความถูกใจของตน ในความพอใจของตน ในลัทธิของตน คำว่ายึดมั่นได้แก่จับยึดถือยึดมั่นถือมั่นว่าทิฏฐินี้เยี่ยมยอดประเสริฐวิเศษนำหน้าสูงสุด ประเสริฐสุด รวมความว่าเจ้าลัทธินั้นยึดมั่นทิฏฐินั้นในลัทธิของตนนั้น คำว่าเห็นทิฏฐิอื่นทั้งปวง โดยความเป็นของเลวอธิบายว่า เห็นคือแลเห็นตรวจดูเพ่งพินิจพิจารณาดูศาสดาธรรมที่ศาสดากล่าวสอนหมู่คณะทิฏฐิปฏิปทามรรคอื่นโดยความเป็นของเลวคือซามต่ำซามน่ารังเกียจหยาบช้าต่ำต้อย รวมความว่าเห็นทิฏฐิอื่นทั้งปวงโดยความเป็นของเลว ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เจ้าลัทธิเห็นอานิสงส์ใดในตน ในรูปที่เห็น ในเสียงที่ได้ยิน ในศีลวัตรหรือในอารมณ์ที่รับรู้ เจ้าลัทธินั้นยึดมั่นทิฏฐินั้น ในลัทธิของตนนั้น เห็นทิฏฐิอื่นทั้งปวงโดยความเป็นของเลว 33 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า บุคคลอาศัยศาสดาใด เห็นศาสดาอื่นว่าเลวผู้ฉลาดทั้งหลายเรียกศาสดานั้นว่า เป็นเครื่องร้อยรัด เพราะฉะนั้นแลภิกษุจึงไม่ควรอาศัยรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่รับรู้หรือศีลวัตร